เที่ยวมาทาสัญญามองเก่ายังมาทาสัญญามองเก่าเห็นผู้สาวละวันไปนั่งบ่สนนี่บ่พ้นความเก่าความหลังย้อนความหวังกำลังว่าสั่งในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครองปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแล้ง ถึงยามดอกจันสีแดงใจแสลงแรงทรมาน คอยวันละหลายปีบนผ่านคอยวันละหลายปีบนผ่านตอนการบ้านแล้วก็ล้นคือคนหักแล้วก็ห่างปานกลางกอดใส่คอแขนตลอดให้น้องเป็นทางผ่านอดีตรักต้นจานสังหารอายเออ ขอบคุณครับ
ส่งต่อมาที่น้องลีน่าชนิสา หลงพ้นพ้นสีโซ่ฝากตอนพี่น้องครับ
อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนลงบนเสียงโซละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงโซบาดใจจะแฟนผู้ใดเพิ่นสีส่งตามลม อยากเด้ละอยากมาเห็นหน้าคนคอยเข้าท่าอยากเห็นนุ่มตาคมแววแต่เสียงไอซีโซปากลม แววแต่เสียงไอซีโซปากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนเคยทักเขาลงมนเดพีคนเคยทักเขาลงมนเดพีก็ได้ไงเดี๋ยวนี้ก็ซอไอส่งมาเหมือนกับว่าเดี๋ยวงานสัญญาอย่ามาเป็นคือดงหมดน้ำแรงเศร้าเศร้าเลยบ้านก็คือกันนอพีเศร้าเลยบ้านก็คือกันนอพีต้องขุดสองปีก็ซอไอบ่ดังหรือหากตั้งจะเป็นมีหักยันบ่เป็นอันกินบวงน้ำซออายมนมาใจละอ่อนอีอีอ่อนเป็นละอ่อนตอนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายลายห่าวแท้พี่ สับสายลายห่าวแท้พี่จำเป็นไอายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากเด็กอยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอ่อนละสีซอกล่อมนอน เสียงสะออนยามนอนยามนั่งเสียงสะออนยามนอนยามนั่งมาเป็นป่าคำมันยามไอบ่สีฟังแม่พี่สีทรงตามลมฟังแม่พี่สีทรงตามลมถึงมาใจคนรอเสียงซอเสียงซึ้ง ทรงซอ อ๋อ นอเสียงเสียง
ขอให้ถึงศิลปินสาวคนใหม่ครับพี่น้อง น้องแอนนาพิชยาระเบียบวาทะศิลป์น้ำตาหล่นบนที่นอนฝากต้นพี่น้องครับ
น้ำตาบนขอบเตียงพี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจน้องเพียงไม่กี่เธอไม่นานก็เริ่มออกลาย หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจสอนเรียนเป็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึมเต็มห้องเมื่อเขาหลอกใจมันช้ำเนื้อไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาเจียน เปิดเทปฟังกล่อมใจห้ามตาไหลรินใจทวินเขาตาม น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเรามาสวยเขานั้นจึงเบื่อเกิดมาจนมามีมาเสละสังสันผู้ดีรักของพี่มองมนมองกลมชมความรักช่วงเข้าไหลจอยให้ไปเลือกสังคนตัวเก่งมาถอยยันเจงใจมุนมุนเจอคนเด่นคนดีของเลือ ถึงจะเหลือให้สงสารสักหน่อย หลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอ ฝากความหวังรักหรือจังก็จะคอยพี่จะยังปล่อยให้น้องนอนบนโต๊ะ ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ รักใครน้องก็บอกว่าผู้ชายแต่เขารักกันมันไม่รักแต่อายขอรักความจริงยิ่งใจเดียวมันคือตัวน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอรบเกี่ยวอดไว้แต่เขาทนอบรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัเสือน้ำตาไหลในบ้านเสมอเต็มห้องบนที่นอนแก้มอ่อนอ่อนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลงจอ ขอเสียงแดนเซอร์หน้าเวทีหน่อยค่ะ เจอคนเด่นคนนี้คงแล้ว ถึงจะเหลือให้สงสารสักหน่อย หลวงฝากใจตามที่ไปดังรอ ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จะยังปล่อยให้น้องนอนอกรอ ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ถึงตรงนั้นทนเอาไว้รักใครน้องก็บอกว่าผู้ชายแต่เขารักกันมันไม่รักแต่อายขอรักความจริงยิ่งใจเดียวมันคือตัวน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอรอพี่อดไว้แต่เขาทนอกตรงแสนเศร้าอดทนเอาไว้ด้วยสัเสือน้ำตาไหลในบ้านเสมอเต็มห้องบนที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลงจอ สวัสดีคุณผู้ชมทั้งบ้านน้ำเด้อค่ะ
สวัสดีนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงใจดาวเวทีและก็สวัสดี พี่น้องที่ชมอยู่ทั้งบ้านพร้อมนะครับบอกเข้าหมอลำระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนครับวันนี้ขอบคุณทางคณะผู้บริหารและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสระเบียบวาทศิลป์ได้มาร่วมงานยกออกเย้าคู่ในมือนี้ครับผมฝากระเบียบวาทศิลป์ศิลปินรุ่นใหม่และก็ฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้องชาวขอนแก่นลูกหลานพี่น้องชาวขอนแก่นฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจได้ด้วยครับเด้อ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานระเบียบวาทศิลป์โอ้ยใหญ่ วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณเกียรติผู้เกียรติทุกท่านนะครับวันนี้มาร่วมบุญร่วมงานร่วมการร่วมงาน งานยกอ่อยกคู่คู่ใหญ่เนาะมือนี้เนาะนะครับในช่วงนี้นะครับวันนี้เป็นวันพิเศษก็คือวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับในช่วงโอกาสนี้ขออนุญาตใช้เวทีแห่งนี้และเวลานี้นะครับ เรียนเชิญบอสโจนะครับพร้อม คณะผู้บริหารนะครับและก็หัวหน้าวงทุกๆวงนะครับวันนี้เป็นถือโอกาสนี้นะครับอวยพรวันเกิดให้ลูกสาวเรียนเชิญทุกคณะนะครับขึ้นเป็นเกียรติบนเวทีด้วยนะครับแล้วก็บอสโจบนเวทีเลย เดี๋ยวหาหาโฆษกครูจังหวัดนคร แลนมาตะไก่ <laughs> เรียนเชิญหัวหน้าหมอลำทุกๆคณะนะครับเป็นเกียรติบนเวทีเลยแล้วก็พอหักไม่หักเตรียมตัวด้วยวันที่นี่
รอสองสามสี่อ่ะมา
กรณีพิเศษวันนี้นะครับกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อทุ่มห้มกับเอามือมือดีเลยมือดี
ครับผม ใช่ฮะ
สิบสาม
วันที่สิบสาม
สิบสามกรกฎาคม
ครับผมซึ่งเป็นวันขี้ครับแขกผู้สูงเกียรติท่านใดที่ยังไม่ได้ขี้ก็ เรียนเชิญในห้องสุขาได้เลยนะฮะ วันที่สิบสาม
โอ้ยเจ้าอะไรทั้งนั้นตัวจีบทั่วแดนเนาะ
สิบห้าสิบห้าสิบสี่สิบห้า
เป็นวัน
สิบห้านี้เป็นวันดีมากเลยครับแขกผู้มีเกียรติเป็นวันที่เรากำลังฝันเห็นหวยนะครับ
วันอะไรครับ
งวดนี้ราศี
เอาความว่ามันหนังไข่อ้อว่ามันแต่ไข่อ้อรอบสื่อมวลชนไม่ใช่เหรอ
ไว้กับแมนน้ำเลยแหละเมื่อฝันกับแมน
มันสิได้ฝันบ่ล่ะ
ผมก็ฝันน้ำน้ำเลยเนาะ
เบิ้งหนังสักคนเบิ้งหนังสัก
เออก็ฝันก่อนก็ขึ้นตัว
เอาขันวางสันฝันแบบไหนเอา
เอองวดนี้ราศีกรกฎาคมทำลัคนากับราศี อ่าราศีอะไรนะกรกฎาราศีสิงห์
ราศีสิงห์
ครับผมเลขสี่ข้างล่างเด่นมากครับแขกผู้มีเกียรติเลขห้าอยู่ข้างบน
ห่วยสี่
นะครับเลขสี่เลขห้าอยู่ข้างบน
สี่หาข้างบน
ถูกต้องครับไม่เลขสี่อยู่ข้างล่างครับ
ครับ อยู่ข้างล่าง
เลขห้าอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
ครับผมแล้วก็สองสองกับหนึ่งนี้ลอยลงมาข้างล่าง
แล้ว งวดนี้ มาข้างล่าง
ครับอีกสักครู่เราจะปล่อยหวยซองครับแขกผู้มีเกียรติ ครับก็จะปล่อยหวยซองแล้วนะครับ
เชิญบอสโจมาก่อนเรียนเชิญบอสโจนะครับพร้อมด้วยเอ่อ
อ๋อ อ่า ขอกราบเรียนเชิญ
ผู้ใดได้เฮียหน่อยพ่อวีนะครับเอ่อพ่ออูดนะครับผมผ่านวิเศษศิลป์
ครับผมนะฮะ ผู้บริหารครับผม
ใส่หลักของขึ้นเหลียวเรียนเชิญท่านอาจารย์นะวันนี้เอ่อ
ครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ
วันนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็ขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมขอนแก่นเท่านี้ลา
อ๋อ แน่นอนฮะ
นะครับคณะ
ครับผมนี่
อาจารย์ทุกท่านนะครับเอ้าพ่อโจสวัสดีครับ
มาแล้วนะครับ สง่ามากอาจารย์หล่อมากเลยนะครับวันนี้ท่านศิลปินแห่งชาตินะครับอ่าแล้วก็เสียหน่อยแล้วก็ได้หลายท่านเลยนะฮะอ่ะแล้วก็ให้
ครับ
ผู้อำนวยการสุดยอดภาพยนตร์ไทยคายอ้อได้พูดก่อน
สำหรับด้านนี้เชิญเรียนเชิญพี่ใหญ่นะครับเรียนเชิญพี่ยาด้วยนะครับเรียนเชิญ
แรก อ่ะยังไม่ครบเหรอฮะ
ยังยังไม่ครบทุกทุกคณะเลยนะครับ
ขอกราบเรียนเชิญครับผมนะฮะ
มันเหลียวลงไปก็เห็น แม่ตุกระเบียบด้วยนะครับแม่ตุก
อันอัน อ่าแม่ทุกระเบียบครับ
สี่เหลียวเหลียวไปก็เห็นอีหลีตัวนี้
อันนี้ท่านผู้อำนวยการใช่ไหมอธิการบดี
อันอันอันนี้หน้าตาคือวะ
เออเหมือนอธิการบดี
อันนี้ก็เป็นผู้อำนวยการเหมือนกัน
เออ
เจ้าของวงหัวหน้าวงรัตนศิลป์อินตาไทยรัตน์
โอ้เหรอโอ้ขอบคุณมากครับอื
นี่แหละ เออ
ม
ทุกเรียนเชิญได้ยังขนาดไหนอีกพาผู้ขาเอินไปบ่โทรบ่ถึงมาเด้อมาเด้อ
ครับ
เออยุ่งแกได้แน่ละพี่
ตุ๊กครับผมนะฮะ สวยมากครับ
เนี่ยบ่ายไว้ไว้เลยนั่นแม่
อ่านพอดีลื่นจะกระไดอ่ะเหลือกี่ท่านครับผมขอกลับเรียนเชิญ
เรียนเชิญนะครับหัวหน้าของหมอลำทุกคณะเลยนะครับบนเวทีเอาส่งมอบให้บอสโจนะครับวันนี้เป็น
อ่า เอ อโจเอ้ยขอให้เจ้าได้เว้ากับมิตรแฟนเพลงลา
พ่อแหลม พ่อแหลม
พอเย้า
มาเอาพ่อย่าไปเก็บจังหวัดได้เนี่ย
เพราะว่าถ้าเจ้าบ่เศร้าเว้าผมก็บ่ได้เว้านะ <laughs> เอานะครับดีใจ นะครับสวัสดีพ่อครู่แม่ครู่หัวหน้าวงหมอลำทุกคณะนะครับครูบาอาจารย์ที่หอศิลป์นะครับคณะครูมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็สวัสดีผู้ที่สิถือเลขมืออื่นมือเฮือครับส่งเสียงนะครับ อย่าลืมเด้อสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า เจ็ดแปดเก้านี่ละ <laughs> อ่ะเออ ได้ยินว่าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไว้แห้ง <laughs> ดีใจครับมื่อนี้ครับถือว่าถือโอกาสตรงนี้แล้วกันครับขอบพระคุณ ทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับที่ร่วมเป็นเกียรติสำหรับงานยิ่งใหญ่ คืองานไหว้ครูสำหรับมื่อนี้ครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมาตั้งแต่โดนแล้วครับวันนี้ผมก็ได้เห็นภาพนี้แล้วก็คือวงการหมอลำแทบทุกวงนะครับแล้วก็หมอลำกลอนอีกนะครับมาร่วมกัน นะครับเรามาทำความเคารพนบน้อมนะครับ